สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะ
โอ้
กลับมาจากฝรั่งเศสเป็นไงบ้าง
ก
โอ้ย
็ รู้สึกว่า คิดถึงฝรั่งเศสแล้วตอนนี้
อ้าว
เออ
ทำไมมันทำไมถึงคิดถึง
ผมชอบอากาศผมชอบเมืองผมชอบแบบ
อ่า
สิ่งแวดล้อมชอบคนที่ไปด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย วันนี้ได้คือมัดกล้องเหรอ
เออนั่นสิ
ฮะ
เออ
นี่
โอ้ยเราอยากพูดมากเลยรูปในไอจีของคุณอู๋เป็นยังไงนะคะให้คะแนนรูปเขายังไงอะ
ครับผม โห อันนี้บอกเลยว่า
เขาถ่ายแบบเหมือนนายแบบแบบ
เหมือนมากและหล่อมาก
เออ
อันนี้คือต้องยอมจริงคือเออเออนี่นี่โดยชมหน่อยยิ้มใหญ่
เออ ยังไงสิ
คือ คือหล่อมากเอาจริงๆนะรูปนั้นน่ะเซฟก็อยู่ในเหตุการณ์
แล้วใครเป็นคนถ่ายให้
คือจะบอกว่าเซฟอะช่วยถ่ายให้แต่ว่าเออไม่รู้ว่าพี่อู๋จะชอบมากน้อยแค่ไหน
ชอบ
เออ
ชอบมากเลยเหรอ
ชอบ
จริงเหรอ
ใช่ เอาพูดจริง
แต่ว่ายังมีอีกเยอะไง
มีหอไอเฟลน้องก็เป็นคนถ่ายให้ผม
ได้
เออเป็นไง
แต่ผมดองไว้ก่อน
เอ้า
เอา
แล้วเราจะได้รับชมสิ่งนี้เมื่อไหร่
อ่า
ก็ค่อยๆไงค่อยๆปล่อยออกมา
แต่วันนี้พี่อู๋แบบว่า
แต่เขาพูดท่าแบบในแบบเลยนะมีแอนแบบอย่างนี้ด้วยนะเออ
โอ๊ยปวดคออะไรอย่างเงี้ยถ้าปวดคอเอออะไรอย่างงี้
เออ
ใช่ไหมล่ะชอบไหมล่ะ
เออ
เออชอบฮะ
เขากำลังฝึกเป็นพี่พระเอกอยู่ไง
ใช่ช่วงนี้ฝึกเหมือนพี่พระเอกแบบ
อืม
keep character มาก
ช่วงนี้ก็ดึงขึ้นกึ่งขึ้นนิดนึง
เออ
แต่เราก็สดใสปกติตามสไตล์เรานะครับ
เออ
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ได้เปิดกล้องกันใช่ไหมปีหน้า
ใช่ฮะต้นปีฮะเปิดกล้อง
เป็นไงคะรับคู่มือสำหรับคนดังเพิ่มขึ้นหรือยังคะ
โอ้โหย
โอ้ย
เอาจริงไหม
มีคนปามาแล้วผมหลบ
เออแล้วให้เราไม่รับเราเขาปามา
เอ้ย รับหน่อยไหม
เออ
มีคนเม้นต์ไงบอกว่าวิธีรับมือเอ้ยให้คู่มือให้คู่มือดารา
เออพวกมือดารา
เออ
ปาปุ๊บพี่อู๋หลบปั๊บปุ๊บมี
เออคู่มือพี่พระเอกอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
เออ
ก็เอาจริงๆMister Fanboy ก็แบบถ่ายต้นปีใช่ไหมครับพวกเดี๋ยวพวกเราก็แบบก็คงจะ ได้แบบเวิร์กช็อปมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็คงจะมีแบบข่าวดี อีกแบบไม่นานแหละเซฟว่า
อืม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
พอดีแบบไหน
ดีแบบว่าเอ้ยเดี๋ยว
ได้เลิกดีอะไร
ได้เลิกดีอะไรอย่างเงี้ย
มีหลายอ่ะมีหลาย
แต่มันไม่ใช่แค่มีแบบ fanboy ไงมันมีอีกหลายไงใช
เออ่ งั้นก่อนจะไปเลิกดีครบรอบ1 ปีใช่ไหมเป็นไงคะของขวัญ
ครับผม ครบรอบ1 ปีก็ของขวัญโอ้ยไหนอ่ะอ่ะอันไหนไหนอ่ะโชว์หน่อยสิวันนี้
เออ
เออเออเออ
อะไรเสื้อเหรอ
เออขายเสื้อเหรอเออ
อ๋อ อ๋อ
เออเออ
ตัวอย่างนี้
เออเออต้องยกต้องขย่งตัวหรือว่า
ขยงขา
ขย่งขา
โอ้โทษครับโห
เออ
เอ้ย
โอ้ย
โอ้เก้าอี้เลย
เก้าอี้โอ้เมื่อหลังเป็นเก้าอี้ฟาดเหรอหรือว่าให้เก้าอี้ยืน
อ๋อ
อ๋อ บ้าพี่นายแบบสูง180เด้
เออ
เป็นไงคะ
ดีใจครับดีใจ
อืม
ใช่ก็
ทำไมถึงเลือกเข็มขัดคะ
คือวันนี้ใส่เมื่อวาน
เฟี้ยว
คือที่เซฟเลือกเข็มขัดให้พี่อู๋เพราะว่าคือเราเห็นแบบว่าเอ้ยพี่อู๋ใส่อ c เซสซอรี่อย่างเงี้ยก็แบบเอ๊ะเฮ้ยก็พี่อู๋มีเยอะแล้วนี่หว่าเออแล้วพี่อู๋ก็แบบเอ๊ะ เออถ้าเป็นแบบเสื้อผ้าก็รู้สึกว่ามันใส่ได้ไม่บ่อยแบบว่ามันใส่ในเวลางานก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะเอาเป็นเข็มขัดดีกว่าเพราะเห็นพี่อู๋ไม่ค่อยมีเข็มขัดเข็มขัดยังน้อยอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเอาเข็มขัดให้พี่อู๋ก็ได้ทำงานได้เออมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ อ๋อเพราะว่าเรามัดใจเขาได้แล้วเราก็เหลือแค่มัดตัวเขาไว้อย่างเดียว
อ่าใช่ก็คือเอาเข็มขัดให้พันมัด
ใช่
เออเป็นไงคะ
ผึกอย่างนี้เลยใช่
อะไรครับ
เป็นไงบ้างคะ
ดีครับ
เออ
เขามัดใจได้แล้วใช่ไหม
ชอบ มา มัดได้ไหม มัดได้
เออ
มัดได้ครับ
เออแล้วเราซื้ออะไรกลับไปให้เขา
มัดได้ครับ ฮะ
แล้วเราให้อะไรกับเขา
ซื้ออะไรให้กับผมซื้อแว่นตาครับ
ได้แว่นตา
ทำไมอ่ะ เพราะว่าเขาจะได้เห็นเราชัดๆหรอ
คือจริงๆแล้ว เฮ้ย no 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 no
มันตากันแดดเหรอ
มันไม่ใช่แว่นใสอะดิมันคือแว่นกันแดดอ่ะ
มัน มันคือแว่นกันแดด
เพราะว่าเขาจะได้บังความเจิดจ้าของเรา
ใช่แล้วอะครับ ออร่าผมเอง <laughs>
ได้ลองใส่อะคะ
ได้ลองใส่แล้วก็คือ
เออ
มันพอดีกับหน้าเซฟเลยมันเข้ากับหน้าเซฟใช่แต่ประเด็นคือมันเป็นแว่นกันแดดไง
เออ เออ
บอกแล้วว่าผมเลือกมาดี
เป็นไงล่ะแล้วมันเป็นไงมันถูกใจไหมคะ
คือจุดประสงค์อ่ะพี่อู๋บอกว่าเออเอามากันแดดใช่ไหม
อืม
แล้วเอามากันออร่าตัวเองที่มันจะออร่าพี่อู๋ที่มันจะเข้าตาเซฟ
เออ เขาบอกเราอย่างนี้จริงๆเหรอ
อ่ะพูดออกมาสิ
ไม่หมายตอนที่ให้พี่อุ๋มพูดว่าไงนะ
ก็
อ่ะแต่ตอนเดี๋ยวทำตอนที่ยื่นของขวัญให้เขา
อ่า อันนี้พี่เลือกเองนะเออ
เออใช่
เออ
ใช
อะไรอย่างงี้ใช่
่ คือผมจะบอกว่าผมเนี่ยมองหน้าน้องบ่อยมากเพราะผมแบบ ไม่ถ้าเราใช้ไม้บรรทัดเนี่ยเราจะรู้เลยว่าน้องก็จะรู้เลยว่าเราจะซื้อแว่นให้ผมเลยแบบ
เออ
ตึ๊ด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 
เออ
ตึ๊ด
อ๋อเราใช้สายตาวัดอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่แบบ
เออ
โอเคได้ละนี่
เออ อ่ะไม่แล้วตอนให้เราพูดว่าอะไรพี่เลือกให้นาละอะไร
ก็หวังว่าจะชอบนะ
อืม
เออ
อืม
แล้วเราไม่เอาเราไม่บอกหรอกว่าเราซื้อแว่นตาให้พอ
ใช่ฮะ
ซื้อแว่นตาให้พอ
อ๋อซื้อแว่นตาก็คือที่ผมบอกว่าผมซื้อแว่นตาให้น้องเพราะว่า คือเห็นน้องใส่ไปสนามบินบ่อย
อ่า
เออแล้วน้อง
เออ
ใช่
ก็จะแบบ แอคคูแอคคูอ่ะ
เอ
อ่าเท
อืม
อ
เราก็แบบรู้สึกว่าเออถ้าแบบแว่นเนี้ยแบบ
่
เราซื้อให้อะไรเงี้ยน้องอาจจะเฮ้ยใส่ไปสนามบินใส่ไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่า
เออ
ใช่
น่าจะแอคได้อยู่นะอันเนี้ยบอกเลยว่าเฟี้ยว
เออแต่ก็คือการออร่าพี่อู๋ได้ด้วย
เอา
เออเพราะทำไม
มันเจอจรัสเนี่ยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อุ้ย
มาละ
แอบหยิกแก้มเราเหรอ
เขาแบบปัดออร่าค่ะออกให้
เออปัดออร่าออกให้
เออ
เอากลับมา
เอ้ยไม่มันแบบมันเยอะเฮ้ย
อืม
อู่ทำอะไรอ่ะ
ทำไรอ่ะคือเซฟไม่เห็นเมื่อกี้ไม่ทัน
เออ
พี่ กลับมาละเมื่อกี้
ทำไมเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าคุณแบบดูแบบ พยายาม ใช้หน้าที่การงานตอนเล็กตอนน้อยตลอดเลยนะคะ
เออจริงเหรอครับไม่ค่อยรู้ตัวเลยฮะ
ครับ
เฮ้ย
เออ
ทำเนียนหรือเปล่า
เออ หนึ่งปีมานี้เรายังห่วงเขามากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า
ก็ ห่วงไหมห่วงแต่ว่าเรียกว่าเข้าใจโลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้น
เออทำไม
ว่า
แบบว่าเอ้ยแบบต่างคนก็อาจจะมีความชอบที่แตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
เออ
ใช่เราก็ไม่สามารถ
ความชอบเราคืออะไร
<laughs>
อันนี้คุณกำลังจะพูดถึงใครที่ชอบต่อเรือหรือเปล่า
ผม เออ
แต่คุณก็ถล่มเรือคนอื่นเขาทิ้งหมดเลยอยู่แล้วนี่
เออ ถล่มได้ชั่วคราวแหละ
เออ
เออ
เออแต่ว่าเข้าใจนะหมายถึงว่าอย่าอันนี้ไม่ได้โกรธอะไรเลย
อ่า
อ่า
ใช่เออ
ไม่ได้โกรธแต่
เออ
ไม่โกรธ
เก่า
ใช่
เลย
จริงจริงจริง
เออเออ
เออเออ
เชื่อเชื่อเชื่อ
แบบว่าเล่นได้เล่นได้
เออ
เล่นได้เล่นได้ไม่ว่ากัน
เออ
เออ
เอ้า
ไงไงก็ยังไงล่ะเรายังไงเข้าใจมากคุณเริ่มห่วงห่วงเขาเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ห่วงห่วงพูดแล้วว่าห่วง
เออแล้วถ้าออกกองอย่างเงี้ยจะทำไงเนี่ย
เออ
เรื่องงานไง
อ่าเรื่องงาน
เออแต่ยังไงออกกองก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ววะ
เราต้องเข้าใจ
อืมใช่
ก็
สมมุติเข้าซีน
พี่ถามเลยหนึ่งปีเนี้ยเราห่างกันมากที่สุดกี่ชั่วโมง
โอ้ โหหนึ่งปีนี้3 วัน
อ่ะผมว่า3-4 วันนะเยอะสุดละ
อ่ะ 3-4 วันเยอะสุด
แล้วมันเป็นยังไงพอวันที่หนึ่งมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงโอ้
อาการมันก็แบบว่า เริ่มขาเริ่มสั่น
เออ
เวลานั่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตาเริ่มกระพริบไม่พร้อมกัน
เอ้ย
แล้ววันเราเข้าวันที่สองอะ
ฮะ
วันที่สองอ่ะแล้ววันที่สอง
วันที่สอง
ลิ้นชาอะไรเนี่ย
เฮ้ย แล้ววันที่สาม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แล้วเซฟล่ะ
ครับผม
พอห่างพี่อยู่วันหนึ่งเป็นไง
ไม่ก็แบบว่าเออก็พิมพ์ถึงอะไรอย่างเงี้ยลงเอ็กก็แบบบ่นบ้างอะไรอย่างงี้เออบ้างอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงพี่อู๋
เออ เออ
แต่ถ้าแบบว่าคือมันก็หมายถึงว่าแบบเอ้ยถ้าประมาณแบบ4-5
ครับ
วันอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเราก็จะแบบ
อันนี้คือไม่เจอหน้าใช่ไหม
ไม่เจอหน้าเลย
ใช่ไม่เจอหน้าเลย
แล้วส่งข้อความหาไหม
ส่งสิ
ส่งทุกวันไหม
ใช่
ก็ เอาจริงก็สมมุติถ้าวันหนึ่งอ่ะคือเลยวันหนึ่งเราต้องส่งละเออ
อืม อืม
ส่งไปถามว่า
ก็แบบ
เฮ้ย
ทำหรือว่าแบบส่งติ๊กคอนเทนต์
ทำอะไร
TikTok ไปให้น้องดู
คอนเทนต์ TikTok มาแล้วก็
เออ
หรือส่งอะไรที่มันปั่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เล่นเกมไหม เล่นเกมไหมอย่างเงี้ย
เออ เออ
ใช่
ก็ชวนน้องเล่น Roblox อยู่
ใช
เออ
อุ้ยพูดชื่อได้ปะ
่ เอา
ได้
เออพูดชวนน้องเล่น
ได้
Roblox อยู่ใช
เออ่ แล้วยังไงแล้วเราคือมันไม่ได้เลยเหรอ
อ่ะ
มันไม่ได้เลยเหรอมันห่างเขาแบบสักนิดมันไม่ได้เลยเหรอ
ก็ได้ก็ได้แต่ว่าเอ้ยก็ มันก็ต้องมีพิมพ์บ้างอ่ะมันก็ต้องหากันบ้างเนาะอืมเอ้ยโทษครับ
ทำไมเดี๋ยวนี้พี่อู๋แบบเปลี่ยนไปนะปีหนึ่งอะทำไมคุณแบบ จากคนตึงๆคูลๆทำไมคนแบบดูเป็นขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยอ้อนเซฟตลอดเลยป่ะเซฟ
เออเออเออ เออ
เวลาเขาอ้อนเขาอ้อนเขาอ้อนแบบไหน
ทำไม คือเขาก็จะมาแบบนอยๆมาแบบ
ผมอ่ะฮะ
นั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจะเอาอะไรก็แบบเอ้ยหยิบให้หน่อยนู่นนี่นั่นไอ้ยอันเนี้ยอยากได้
เออ เออ
ทำให้หน่อยอย่างเงี้ยมาแบบอ้อนๆนวย
เออ เออเวลาเขาเขาทำยังไง ทำยังไงเออ
ๆอะไรเนี่ย
ฮะ
อ่ะไงต่ออ่ะ
อะไรต่ออ่ะเมื่อกี้ถึงไหนนะ
เวลาคุณอ้อนเขาคุณอยากได้อะไรเขาทำยังไง
หยิบให้หน่อยหยิบให้หน่อยอยากได้อันนั้นอ่ะ
อืม
คือผมจะไม่ได้แบบเอาจริงๆมันคงไม่อ้อนแบบว่า
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เลยอันแรกอ่ะอัน
ตอนนี้อูทำอยู่
นี้นี่นี่นี่
อันเนี้ยอูเนียละอันเนี้ยอูเนียละ
อันนี้เนี่ยละ อันนี้เนี่ยละ
อูใช้หน้าที่การงานสิ้นเปลืองเหมือนกันนะบางที
เอาเหรอเมื่อกี้อยู่ในงานอ๋อใช่ใช่
เพราะเมื่อวานอูก็ไปดมเขาได้กลิ่นจากเขาคืออะไรก่อน
อ๋อดมดมหัวว่าสระผมหรือเปล่าไง
อ่ะแล้วทำไมเราต้องไปทำอย่างนั้นนะ
เออ
จริงๆไม่ทำไมไม่ไปดมตอนที่ห้องแต่งตัว
เออ
ไม่เรามันอยู่ในระยะพอดีไงแบบ
ไม่แต่ว่าตอนอยู่ห้องแต่งตัวคุณก็อยู่กันแต่นี้แต่ว่าหลายคนต่อหน้าคนหลายคนทำไมถึง
เออ เออ มีเสียงในหัวมาเมื่อกี้
ว่า
มึงจะหันมาดม
ไม่
เออทำไมคุณอยากเห็นไหม
ใช่ไหม
เออ
คุณจะทำอีกแล้วน่ะ
ก็มันอยากดมอ่ะ
ดมทำไม
เออทำไม
ทำไมอ่ะ
ดมทำไม มันแบบกลิ่นเซฟมันเป็นยังไงเนี่ยอธิบายกลิ่นเซฟสิ
อะไรอ่ะ
อธิบายดิกลิ่นเซฟเป็น
ก็ กลิ่น เหมือนมนุษย์เลยครับ
อ่ะ
กลิ่นแบบไหนมันต้องมีการเปรียบเทียบสิ
เหมือนคน
อ่า
อืม
เหมือนแมวปลอมตัวมาเป็นคน
เออ
อ๋อ
แมวยืนได้สองขา
ใช่แมวสองขา
อ่า
แล้วอย่างนี้มันก็ต้องมันก็เป็นกลิ่นอยู่แล้วตายตัวอยู่แล้วทำไมเราต้องดมบ่อยๆล่ะ
เออ
ฮะ
ทำไมเราต้องดมบ่อย
อืม
ๆอ่ะแสดงว่าอันนี้คือทำบ่อยใช่ป่ะ
<laughs>
ฮึ
อันนี้คือแสดงว่าทำบ่อยอันนี้แปลว่าเธอทำบ่อย
อะไรนะครับ ก็ ทำบ้างทำบ้าง
ทำไมถึงแอบทำมันเปิดเผยแล้วนะตอนนี้คนอื่นเขารู้กันหมดแล้วนะ
เออทำไม ทำไม หลุดแล้วโปแล้ว
โมแล้วนะ
ไม่ก็ มีบ้างมีบ้างก็ต้องมีมันบ้าง
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ โอ้ไม่ได้
เนี่ย อูทำไมอูทำแบบเนี้ยอูเปลี่ยนไปน่ะ
น่ารักไม่ผมชอบเล่นกับ
ใครน่ารักคือพูดถึงใครน่ารัก พูดอยู่ดีๆน่ารักคือแบบอันนี้คือหมายถึงใครหรืออะไร
ไม่คือเข้าใจไหมว่าผมมาชอบแบบแกล้งแกล้งเข้าใจป่ะแบบบางทีแบบ
อันนี้มันไม่ใช่แกล้งนะอู
เฮ้ยแบบคนอื่นอาจจะดมแล้วแบบ อุ้ยหอมจังเลย
อะไรอย่างเงี้ยทำไมเธอไม่ไปดมคนอื่นนะ
เออ
เช่น
อ่ะก็เช่นใครละตีเหรอ เห็นไหมเธอก็ไม่ทำสิ่งนี้กับคน
ทำไม
นะฮะ
อื่นอยู่แล้ว
เอา
ก็จะไปดมเขาทำไมเราไม่คือผมชอบแกล้งน้องไง
เออแล้วทำไมต้อง save อ่ะ
เฮ้ย
แล้วทำไมต้อง save อ่ะ
โอ้ สี่ห้ารอบแล้วนะกำไรแล้วนะ กำไรแล้วคนเนี้ย ไม่ต้อง
ให้ผมหน่อยให้ผมหน่อย
ให้ทำไมอ่ะทำไมถึงให้อ่ะเวลาอยู่ใกล้ๆก็อยู่ใกล้ตลอด
เฮ้ย
วันนี้ผมมาช้าไงผมตามมาช้าผมก็ต้อง
เอาวันนี้ตัวแยกกัน
อืม
ได้เพราะวันนี้ไปทำคนละงาน
ผมก็ต้องขอหน่อย
ใช่แบบ
ขออะไรขอดมหน่อยเหรอ
ขอทีขอทีได้ปะ
เออ
ตัดออกนะครับ
<laughs> ไม่ตัด
อันนี้มันเป็นเพลง
ถ้าพี่ถ้าถามหมายถึงว่าแปลว่าเธอมาใกล้เธอมาเจอเซฟเธอก็ต้องเข้าไปใกล้ๆเพื่อดมกลิ่นอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรนะครับ
ถ้ามาไปไหนมาก็ต้องกลับมาเรามาดมกลิ่นเซฟเหรอ
ก็จริงๆไม่ขนาดนั้นนะผมแค่แบบชอบดมแกล้งเฉยๆแบบบางทีแบบ เข้าใจป่ะแบบสมมติน้องเพิ่งสระผมเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เออ ลงไปอย่างเงี้ยคือเป็นการแกล้งกันแบบเอ็นดูอะเอ็น
เออเออโ
อ่
ดูใช่
อเคพี่เข้าใจพี่เข้าใจเซฟเป็นยังไง
า
อืม
คะ
ก็
ตอนนี้เราเพิ่งรู้ตัวหลังจากที่เราโดนมาแหละ
นั่นแหละฮะ ผมก็เพิ่งรู้ตัวเพราะว่าโดนหลายรอบแล้วเนี่ยวันเนี้ยแต่แบบว่าทำเนียน
เออ
ไม่บางที
น่น่น่
ผมบางทีผมมีอย่างหนึ่งผมชอบเปิดแฟลช
อ่า
เออ
เปิดแฟลชแล้วก็ส่องเข้าไปในหูดูเฉย
เพื่ออะไร
ทำทำไมอ่ะ
อ่ะ อู่ทำเพื่ออะไร
แต่ว่าเซก็ไม่เคยให้ส่องนะคือหมายถึงว่าแบบชอบมาแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
ๆคือเซฟก็จะหลบหลบหลบอย่างเงี้ย
เออแล้วเราทำยังไงต่อ
อืม ก็ไม่ทำไงก็รอรอจนกว่าน้องจะเผลอแล้วเราก็ค่อยส่องเข้าไปใหม่
ไม่มีไม่ได้เผลอบอกเลย
ทำเพื่อแล้วอู่จะดม
เผลอเซฟก็มีเผลอ
เออ
ทำทำไม
ทำทำไมเออเนี่ยทำทำไม
ผมก็ไม่รู้ว่าผมทำทำไมแต่ว่าชอบทำ
ก็คือชอบแกล้ง
ชอบใครครับชอบเซฟ
ชอบชอบชอบแกล้งชอบแกล้ง
อ่าชอบแกล้งใครคะ
เฮ้ อืม
ทำไมล่ะไม่ชอบเอ้าแล้วเธอชอบแกล้งทุกคนด้วยวิธีนี้หรอ พี่อู๋ก็แกล้งเซฟมาคนเดียวเนี่ย
เออเออเออใช่แล้วทำไมต้องแกล้งผมคนเดียว
ฮะ
ทำไมต้องแกล้งผมคนเดียว
ตัวเท่านี้มันน่าแกล้งไง
เฮ้ยตัวเท่านี้เท่านี้
อ้าว
น่าแกล้งตรงไหนนี่
ทำไมเนี่ยเราต้องตอบคำถามตัวเองนะอู๋
ไม่คือมันก็เป็นแบบ
อ่ะสรุปง่ายๆคือตอนเนี้ยคุณอ่ะชอบในกลิ่นของเซฟใช่ไหม
คือบางทีน้องก็ฉีดน้ำหอมนะ
อ่า
น้ำหอมน้ำหอม
เออแต่เราชอบ
อ่า
อืม
กลิ่นเซฟใช่ไหม พี่หนึ่งพี่ถามคำถามสุดท้ายจริงกลิ่นเซฟเป็นยังไง
กลิ่นเซฟเป็นยังไงคือผมก็ไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นกลิ่นได้คือต้องบอกว่าไงกลิ่นเหมือนแบบว่ารถเมล์ผสมยาสระผมแล้วก็ผสมกับ
มันเป็นที่เสื้อเขาหรือเปล่า
ขวดน้ำอย่างนี้เหรอ ฮะ
มันเป็นที่เสื้อเขาหรือเปล่า
ผมอาจจะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม หรือเปล่า
อ่ะถ้าอย่างนั้นเราถามยี่ห้อเขาไหมแล้วเราก็กลับไปให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อ
อืม มันก็จะไม่แบบ signature สิ
เอา พี่จะได้แบบมี กลิ่นเซฟอยู่ที่ตัวพี่ไปเลยไงแบบเอาน้ำหอมอันเดียวปรับผ้านุ่มเดียวอันจบ
เออ
เหมือนมันก็ไม่มีอะไรหมายถึงว่าแบบ
เออ
เอ้ยแบบ
เออ
ที่เสื้อหรือที่แก้มหรือที่ตัว
เข้าใจป่ะ
กลิ่นมันอยู่ตรงไหน กลิ่นอยู่ตรงไหนชัดสุด
คือผมก็แบบดมดมดมเข้าใจว่าแบบ คือแบบว่าคือดมที่หัวบ้างอ่ะกลิ่นก็จะเป็นยาสระผมอ่ะ
อ่า
เออ
ดมตรงตัวดมตรงนี้อ่ะมันก็จะเป็นกลิ่นแบบเอ้ยแบบสบู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า น้ำหอม
เออเอ
อ่า
อืม
อ
เออ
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 เออเออ
อ่าโอเค
ครับ
อ่าเซฟเราพี่อู๋มีไหมเราติดอะไรอย่างนี้เหมือนกับเขาบ้างไหม
เออเซฟไม่ติดอย่างนี้ฮะ
เสียใจแล้ว เสียใจแล้วนะ เออ
โอ้ไม่ก็คือแบบว่าโอ๊ยขอโทษฮะปกติแบบว่าเออเซฟไม่ได้มาดมอะไรอย่างนี้หรอกแบบแต่ปกติแบบแค่แบบเอ้ยชอบอยู่ใกล้ชอบสังเกตอะไรเงี้ยติดแบบมองตามตลอดหาตลอดอะไรอย่างนี้แบบว่าเอ้ยอย่างเมื่อกี้
เออ
ผมนั่งอยู่ในงานเฮ้ยพี่เป็นไหนวะหายไปเป็นชั่วโมงเป็นอะไรหรือเปล่ามันหายไปแบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นแบบ
เออ
เป็นอะไรอารมณ์ไม่ดีหรืออะไรยังไงไม่รู้เอออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบติดแบบติดตัวอยู่ใกล้
อ๋อติดก็คือชอบอ่ยู่ใกล้ๆเขาโอเคเสมอกันละกันอ่ะ
ใช ใช่
จริง
เนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะแบบเดือนสุดท้ายแล้ว
ครับผม เดือนสุดท้าย
เราจะมีอะไรแบบมาให้แฟนๆได้ดูไหม
อะไรอ่ะ
แบบคอนเทนต์อะไรเงี้ยคริสต์มาสปีใหม่
อ๋อเดือนสุดท้ายคอนอ๋อเออใช่คริสต์มาส
<coughs> จริงๆนี่ผมว่าคริสต์มาสคิดว่ามีใช่ที่
อ่าพี่อยากจะทำอะไร
ซื้อของขวัญให้ไหมล่ะ
ไม่ให้ผมอยากแต่งเป็นอะไรอะไรนะ
อยากทำอะไร อะไร
ที่เราคุยกันอ่ะ
คือในหัวผมอะต้องคิดมา
ใช่
อยากแต่งเป็นอะไรคะ
กวางเรนเดียร์ไหม เฮ้ยแต่งเซตแต่งไปแล้วนี่ว่าปีที่แล้ว
ใช่
อืม เอาจริงต้องรอดูใช่
อ่าใช่ต้องรอดูดีกว่าเซฟว่า
เอาจริงก็มีคิดต้องค่อยๆคิดต้องจึ้งเพราะว่า
ใช่ต้อง ขอคิดก่อน
สอง สองคอนเทนต์อะที่ผ่านมาอย่างลอยกระทง
ก็ไม่ได้ทำใช่
หรือว่าจะเป็นฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ
เราติดงานวันแบบ
ใช่
อืม
มันค่อนข้างที่จะแบบไอ้นี่
มัน
มัน
มากคือ
ที่
busy
จริงๆแล้วมันทำได้นะแต่ว่าแบบสมมุติถ้าเราไปทำอย่างเงี้ยก็เท่ากับวันพรุ่งเนี้ย
เราต้องแบบ
กลับบ้านไปปุ๊บอาบน้ำปุ๊บเปลี่ยนชุดปุ๊บรถมารับเลยทันทีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอาจจะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเราน้อย
อืม
เรียกได้ว่าแฟนๆรอชมคอนเทนต์คริสต์มาสจากคู่คุณได้เลย
ลงอะไรเงี้ย <coughs> ได้ครับได้เดี๋ยวเสิร์ฟเดี๋ยว
ได้ฮะ
เออ
เสิร์ฟเลย
เตรียมแน่
ใช่
เจอแน
ได้ฮะ
เจอ่แน่เจอแน่
เอออ่ะ
เจอแน่นอน
อ่ะค่ะสุดท้ายค่ะฝากแฟนๆ
ตาผมถามพี่บ้าง
เฮ้ย
อ้าวล้อเล่นยัง
ถามได้
โอเคอะ
ถามได้แต่พี่ถามกลับนะ เออ เอาเลยครับ
โอเคฮะก็ฝากเราสองคนด้วยฮะก็ตอนนี้ก็ซีรีส์ก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าใกล้จะเริ่มเปิดกล้องแล้วฝากรักสุดใจนายแฟนบอย
Yes
Mr. Fanboy ด้วยนะฮะแล้วก็ระหว่างทางระหว่างรอ Mr. Fanboy ว่าเดี๋ยวจะมีอะไรให้ทุกคนได้ติดตามแน่นอนก็รอดูฮะว่าจะเป็นอะไรแต่บอกเลยว่า ต้องเป็นอะไรใหม่ๆและสนุกแน่นอน
ใช่ครับก็ฝากด้วยนะครับมี ผม
อืม
รับบทเป็นเตอร์ครับน้องเซฟรับบทเป็นว่านแล้วก็พี่เจมส์รับบทเป็นนายส่วน
อ่า
ริวจินรับบทเป็น
เรจิน เลนจิฮะ
เลนจิแล้วก็แพทจิรับบทเป็นไทยครับผมก็ฝาก5คนนี้ด้วยนะครับผม
ครับผมก็ ครับผมใช่ฮะฝากด้วยครับ
จำผลงานออกมาให้เต็มที่ที่สุดครับเท่าที่ทำได้
ใช่ฮะ ใช่
ให้สมกับการรอคอยของพี่ๆครับผม
แน่นอนฮะ
ฝากด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม